สวัสดีครับ ยินดีแนะนำให้คุณผู้ฟังรู้จักกับรายการในบ้านพอดแคสต์เพราะเรื่องในบ้านมีหลายอย่างที่ต้องคุยกัน
เรื่องในบ้านมีหลายอย่างที่ต้องคุยกัน
ต้องยอมรับใช่ไหมครับว่าโลกทุกวันนี้นะครับพัฒนาไปไกลมากแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรวมไปถึงด้านสังคมแม้กระทั่งด้านการครองคู่ก็เช่นกันครับการคบหาดูใจกันบางทีก็อาจจะมีไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ต่อกันหลายคนอาจจะถึงขั้นทดลองอยู่กินด้วยกันไปเลยก็ได้นะครับ
แต่ว่านะคะในเรื่องสำหรับการอยู่กันก่อนแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายในสำหรับสังคมไทยเรานะคะเพราะว่าในประเพณีไทยของเราที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะคะก็ยังปลูกฝังให้ลูกสาวทุกๆบ้านนะให้มีความรักนวลสงวนตัวกันอยู่นะ
อืม สังคมไทยของเรานะครับอาจจะยังมีประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยยังถือเป็นวัฒนธรรมอันดีอีกด้วยนะครับสำหรับ คนหรือครอบครัวไหนที่เปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือครอบครัวไหนที่ยอมรับ ก็มีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวว่าจะมองไปในมุมไหนจะเคร่งครัดด้านประเพณีกันหรือเปล่าครอบครัวไหนที่เคร่งครัดหน่อยก็อาจจะยังเคร่งครัดเหมือนเดิมแต่ครอบครัวไหนที่สมัยใหม่หน่อยก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสกับการอยู่กินก่อนการแต่งงานมากนักครับ
แต่ยังไงนะคะประเพณีไทยก็ยังถือว่าการอยู่กันก่อนแต่งงานเนี่ยผู้หญิงเราก็ยังเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ดีค่ะ
ถ้าพูดถึงการอยู่กินกันก่อนแต่งงานเนี่ยคนเรามักจะนึกถึงเรื่องอะไรครับ
ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการผิดผีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับหลายคนเนี่ยนะ เคยได้ยินคำนี้โดยทั่วไปไม่ว่าจะทางภาคเหนือภาคอีสานหรือไม่แน่อาจจะทุกๆพื้นที่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับที่ นับถือสืบต่อกันมารู้ไหมครับว่าเรื่องการผิดผีเนี่ยคืออะไร แล้วก็ทำไมถึงเรียกว่าการผิดผี
เอ๊ะมันคืออะไรนะหน่อยก็สงสัยเหมือนกันถ้างั้นเรามาคุยกันเรื่องผิดผีกันดีกว่าไหมคะวันนี้
อือฮึ ครับการผิดผีเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับที่รักกัน แล้วได้อยู่กินกันก่อนแต่งงานโดยไม่ได้จัดงานแต่งงานสู่ขอกันถูกต้องตามประเพณี หรือไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายครับซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับมันทำให้ผีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเขาเกิดความไม่พอใจได้ครับ
นอกจากนี้นะคะก็อาจจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บทำให้เดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหาการเงินติดขัดไม่จบไม่สิ้นหรือรวมไปถึงปัญหาชีวิตคู่รักและครอบครัวได้ด้วยค่ะ
นั่นแหละครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอเขาบอกว่าแม้เราจะอยู่กินด้วยกันแบบผิดผีนะครับแต่มันก็ยังมีทางแก้ร้ายกลับกลายเป็นดีได้ครับ
เรียกได้ว่าที่ไหนมีกฎที่นั่นย่อมมีข้อยกเว้นเสมอใช่ไหมคะคุณเอก
<laughs> ใช่ครับเขาบอกว่าทางแก้นั้นก็คือถ้ายังไม่ได้มีการแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณีนะครับสิ่งที่ทำได้ เป็นการเฉพาะหน้าเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียพลัดพรากจากกันตามความเชื่อนะครับก็คือการต้องไปขอขมาดวงวิญญาณบรรพบุรุษเสีย ให้ท่านได้รับรู้และอโหสิกรรม รวมทั้งอวยพรให้คู่รักนั้นดำเนินชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ทำการค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะถือโอกาสเป็นการจัดงานแต่งงานเล็กๆภายในครอบครัวกันไปเลยเสียทีเดียวก็ได้นะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดกติกาอะไร เพราะว่าทั้งหมดนี้นะครับเป็นการ ยึดถือสืบต่อกันมาเป็นประเพณีกันเท่านั้น
อืแต่ทุกวันนี้นะคะบางครอบครัวหรือหลายๆครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสกับเรื่องนี้สักเท่าไรเนาะ
อาใช่ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นเพียงประเพณีที่รับรู้รับทราบกันเท่านั้นนะคะแม้ว่าการอยู่กันก่อนแต่งงานเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับสำหรับสังคมไทยมากนักนะคะแต่ก็มีผลสำรวจเนาะจากแอปพลิเคชัน
อือฮึ
Menu Insight จากผู้ร่วมตอบแบบสอบถามกว่าหมื่นคน
อืม
มีคนจำนวนถึง 57.36%เลยนะคะ
ครับ
ที่เลือกที่จะอยู่กันก่อนแต่งงานเพราะว่าอะไรเพราะว่าการกันอยู่กันก่อนแต่งงานเนี่ยก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มี
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเราจะทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตคู่ของเราว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงกินอยู่ยังไงให้เห็นถึงข้อดีข้อเสีย
อืมใช่
เห็นความชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ
ครับเรียกได้ว่าเห็นไส้เห็นพุงกันทะลุเลยทีเดียวนะครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้นะถ้าเกิดว่าเราอยู่กันไปแล้วไม่โอเคเราก็สามารถเลิกกันได้ง่ายกว่าที่จะคบกันไปแล้วแต่งงานแล้วมารู้ทีหลังว่าเราอยู่กันไม่ได้แล้วมาหย่าร้างกันเนี่ยมันก็อาจจะยอมรับกันได้ยากพอสมควรนะแต่ทั้งนี้นะคะเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนชิงสุกก่อนหามกันนะคะแต่ถ้าครอบครัวไหนไม่ได้ซีเรียสก็ถือว่าไม่ผิดอะไรค่ะ
อาแล้วมีข้อดีแบบนี้แล้วมันจะมีข้อเสียไหมครับ
ก็อย่างว่าล่ะค่ะถ้ามีข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าสังคมไทยเราเนี่ยไม่ได้ยอมรับสนิทใจกันมากสักเท่าไรนะ
อือฮึ อาใช่ ใช่เลยปัญหานี้
เรื่องการอยู่กันก่อนแต่งงานเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหากเราอยู่ไปสักพักเนาะมีเจ้าตัวน้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยอยู่กันไปอยู่กันมาแล้วเราไม่โอเคเราเลิกกันเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียงซุบซิบนินทาจากป้าข้างบ้านได้เลยนะ
อะฮะ เออเอาไปเมาท์กันสนุกปากเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเห็นภาพกันเลยทีเดียวนะครับคำนี้
ใช่เลยค่ะ
การแต่งงานนะครับการใช้ชีวิตคู่มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับถ้าหากว่าเรารักกันจริงนะครับก็ขอให้อยู่ด้วยกันอย่าง มีความเข้าอกเข้าใจด้วยความรักซึ่งกันและกันนะครับแม้ว่าประเพณีอันดีก็ยังจะต้องถือปฏิบัติอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่ายุคสมัยของสังคมมันเปลี่ยนไป ก็ต้องอาศัยความพร้อมของทั้งสองฝ่ายครับ
ใช่แล้วค่ะต้องพร้อมทางด้านจิตใจด้วยนะ
อะฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคือความพร้อมทางด้านทุนทรัพย์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ
อืมใช่เลยครับ สำคัญมากเลยนะครับใช่มัน
สำคัญจริงๆนะเพราะว่าทุกวันนี้เงินทองมันหายากนะ
ข้า ข้าวยากหมากแพงอะเนาะ
ใช่ค่ะต้องยังไงก็ทั้งคู่ก็ต้องช่วยกัน เก็บช่วยกันออมช่วยกันหาสินสอดเนาะถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ควรทำกันอย่างมากเลยค่ะ
จริงๆก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับสำหรับคำครหาที่อาจจะมองว่าเป็นการเก็บเงินแต่งตัวเองหรือเปล่าเป็นฝ่ายหญิงหาเงินแต่งตัวเองหรือเปล่าไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามนะครับคุณหน่ายครับ
ค่ะ
เราอย่าไปสนใจครับชีวิตคู่ของเราเราเก็บเงินเนี่ยเพื่อทำตามประเพณีให้ถูกต้องตามประเพณีเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตีว่าเราเอาเงินมาจากฝ่ายชายฝ่ายเดียวแล้วชีวิตคู่ของเราจะมีความสุขจะไม่เลิกรากัน
ใช่ๆทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะผู้หญิงก็สามารถช่วยกันเก็บช่วยกันหาได้เหมือนกันนะ
ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในบ้านพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ